ก็พบกับน้อยพีวันคาริโอสาขาโคราชนะคะ วันนี้น้อยมีผลิตภัณฑ์ จอ2ดินแบรนด์ญี่ปุ่น ยี่ห้อโซนี่มาแนะนำนะคะ เป็นรุ่น SONY XAV AX 3200 นะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี คู่มือการใช้งานนะคะ รีโมทคอนโทรล แล้วก็ไมค์บลูทูธ ชุดสายต่อควบคุมที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะแถมมาให้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอ เครื่องเล่นกันเลยนะคะ ว่าเป็น มีหน้าตาเป็นยังไง ตัวหน้าจอเครื่องเล่นนะคะ ที่ทำการต่อไว้ ตัวนี้ก็จะมีหน้าจอขนาด 7 นิ้วไม่เล่นแผ่นนะคะ รองรับวิทยุบลูทูธโทรศัพท์ USB AUX นะคะ และที่สำคัญก็คือตัวนี้นะคะจะมีฟังก์ชัน Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้อยจะมาสาธิตการต่อเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้ก็จะมีพอร์ตสาย USB มาให้ซึ่งยาวมากเลยนะคะ สามารถติดตั้งตรงไหนก็ได้ แล้วก็เราจะทำการเสียบสายชาร์จนะคะของ Apple โดยตรง เสียบเข้าไป แล้วก็อันนี้เป็นโทรศัพท์ iPhone นะคะ เราก็เชื่อมต่อเข้าไปเลย กดล็อก พอเชื่อมต่อเข้าไปแล้วตัว เครื่องก็จะแสดง Apple CarPlay ที่หน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็สามารถ ปิดโทรศัพท์ได้เลย โดยที่ตัวเครื่องเล่นยังอยู่เหมือนเดิมApple CarPlay ดียังไงเล่นยังไงบ้าง ก็จะมีแอปแผนที่นะคะ ในการควบคุมแผนที่สามารถ สั่งงานด้วยเสียงหรือว่าค้นหาเดินทางนำทางผ่านไอตัวแผนที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์ ก็จะสามารถแสดงเบอร์โทรล่าสุดรายชื่อทั้งหมดที่อยู่ในตัว เครื่อง iPhone ของเราได้เลย แล้วก็จะมีเพลงถ้าเกิดมีอยู่ในนี้ก็จะสามารถ ฟังเพลงฟังวิทยุได้เลยนะคะ ข้อความ สามารถส่งอ่านข้อความที่ มีอยู่ในตัวเครื่อง iPhone ของเราคือมันลิงก์กับตัว iPhone ของเราเลยนะคะ แล้วก็จะมีปฏิทิน ปฏิทินก็สามารถดูเวลาดู กิจกรรมของแต่ละวันได้ แล้วก็ เพลงที่กำลังเล่นอยู่ แล้วก็มีหนังสือเสียง พอดคาสต์ แล้วก็การตั้งค่า Google Map แล้วก็ Line สามารถเล่นได้ด้วยนะคะ ก็เลือกว่าใช่อย่างเงี้ยไลน์ก็สามารถแบบสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ Apple CarPlay ก็สะดวกสบาย แล้วเชื่อมต่อกับเจ้าเครื่องตัว Sony AX 3200 ไม่มีหลุดไม่มีเสถียรมากๆค่ะ แล้วสำหรับท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ P1 KAR AUDIO สาขาโคราชหรือโทร 0852031680 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com วันนี้น้อยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ